ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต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  ภูเก็ตจ๋าฉันจะมาอีกคน เคยต้องมนต์คนชอบกันไฟฝันทุกที
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการที่นี่ภูเก็ตทางช่องไอเดียทีวีทีวีหมายเลข8นะครับ วันนี้ผมนัทนนทิชากรมาปฏิบัติหน้าที่แทนน้องโบนะครับ ซึ่งติดภารกิจนะครับ ถ้าจะพูดถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับเอ่อหลายๆท่านนะครับ คงนึกถึงความสวยงามของธรรมชาตินะครับ หรือขนบประเพณีอันเก่าแก่ของที่นี่นะครับ แต่จะมีงานงานหนึ่งนะครับที่เป็นการรำลึกถึงประเพณีอันเก่าแก่ของที่นี่นั่นคืองานปุ้นเต๋นะครับ ซึ่งจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ซึ่งจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มีการโชว์เอ่อความสวยงามของตึกในสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะครับ มีการเล่นแสงสีเสียงต่างๆ มากมาย การเล่นบนเวที แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีอาหารอร่อยๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับหน้ารถโบราณนะครับ ซึ่งเป็นรถโบราณของชมรมรถโบราณที่ภูเก็ตนะครับ โอเคนะครับ เรามาชมบรรยากาศภายในงานกันดีกว่านะครับ ผมเริ่มท้องจะหิวแล้วด้วยนะครับโอเคครับ
หาดราไว้แล้วใครมานำชมพระจันทร์ดวงนั้นเล่า ไม่ปีเดือนหรือเดือนคนรักเก่าที่เฝ้าพนอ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 
เจอแล้วครับ อาหารที่เราชอบกินตอนเด็ก ๆ นะครับ เป็นขนมนี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เก็ตเลงค่ะ
เก็ต
เก็ตเลงเตี่ยว
เก็ตเล่งเหรอฮะคือไอติมที่มันเป็นแท่งๆของเรานี่เองใช่ไหมฮะเอ่อมีกี่รสครับเนี่ย
ก็มีโค้กเขียวแดงส้มสไปซ์
นะครับอืมขายดีไหมครับ ขายดีไหมครับเหรอฮะขายดีขายดีอยู่แล้วนะฮะอากาศอากาศอย่างนี้นะครับ จะขายดีอยู่แล้วนะฮะตอนเด็กๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็ที่เคยเคยทานกันเคยทานกันเลยนะฮะอืม เราไปดูตรงอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ว่ามีอาหารอะไรอร่อยๆบ้างนะฮะอ่าอีกอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งอาหารที่เราจะเจอกันต่อไปนี่ก็คืออาโป้งคูติ่งอาโป้งนี่เป็นยังไงครับน้องขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยอาโป้งนี่คืออะไรฮะ
ภูเก็ตนะคะ
เป็นขนมทั่วเมืองภูเก็ตเนี่ยครับ
เป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ตอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะ
เป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ตอะค่ะ
มันจะเป็นทำด้วยอะไรทำจากอะไรมั่งฮะ
ประกอบด้วยแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลแล้วก็กะทิอะค่ะ
อืมคล้ายๆกับขนมอะไรนะฮะ
คล้ายๆคล้ายๆจริงๆมันเหมือนกับขนมดอกโดนนะคะ แต่ว่าขนมดอกโดนมันจะใส่มะพร้าว
อ๋อ
เออแป้งมันจะหนาหน่อย แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ ใส่ไม่ใส่มะพร้าวข้างในมันจะใส่แค่กะทิ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อก็เป็นขนมพื้นเมืองอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มาถึงอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เราเห็นแล้วเราก็นึกถึงสมัยเด็ก ๆ กันนะครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับแม่ค้า
ค่ะ น้ำตาลลิงค่ะ
น้ำตาลลิงเหรอฮะ
ค่ะ
เอ่อมันมีที่มาอะไรเป็นยังไงครับเนี่ย
เหมาะ <laughs> ที่มาก็มันก็มีแต่รูปลิงเนี่ยค่ะ ตอนเริ่มต้นมาก็ปั้นแต่รูปลิงก่อนหัดปั้นแต่รูปลิงก่อนแล้วก็มาดัดแปลงเป็นรูปไก่รูปต้นมะพร้าว
อืม นี่เราเราเราทานได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทานได้เลยค่ะ
อืมไม่เป็นไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอันตรายค่ะ เพราะว่าใช้สีผสมอาหารค่ะ
เหรอฮะขายดีไหมครับเนี่ย
ก็พอได้ขายอะค่ะ
เหรอฮะ แล้วตรงนู้นตรงนู้นคืออะไรครับตรงนู้นแนะนำหน่อยนะฮะ
น้ำน้ำจรวดอะค่ะ น้ำจรวดโบราณนะคะ
น้ำจรวดเป็นยังไงครับน้ำจรวดเนี่ย
น้ำจรวดโบราณก็คือเขาชอบกินสมัยโบราณชอบใส่น้ำเออโซดาค่ะ
อ๋อแล้วมันจะฟูๆป่ะฮะ
ค่ะ
เหรอฮะอืมสีสันน่ากินมากเลยนะครับ
สีสันน่ากินค่ะ ก็ใส่สีผสมอาหารเหมือนกันค่ะ
ครับ เอ๊ะขายดีเฉพาะเด็กๆ หรือผู้ใหญ่ก็ชอบครับเนี่ย
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเลยค่ะ
เหรอครับอืมโอเคขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปกับอาหารอย่างอื่นต่อกันนะครับ
ค่ะ
มาถึงอาหารอีกอาหารหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโลโก้ของจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
โอเอ๋วครับโอเอ๋ว
โอเอ๋วเป็นภาษาภาภาษาอะไรครับ
ภาษาฮกเกี้ยนภาษาฮกเกี้ยน
อ๋อฮกเกี้ยนเหรอครับ
ฮกเกี้ยนครับ
แปลว่าอะไรครับ
อ๋อชื่อทับศัพท์
อืมเหรอฮะ
ทับศัพท์อืม
มันคล้ายๆขนมอะไรนะฮะ
ของของหวาน
เออของหวานรวมมิตรอะไรพวกนี้ป่ะฮะ
อ่าคล้ายๆกันนะฮะ
อืมมีมีเข้ามานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้นานๆแล้ว
เหรอฮะ
ผม generation ที่สาม
เหรอฮะหูขายมาร้อยปียังครับเนี่ย
อือฮึ เกือบเกือบละมั้ง
เหรอฮะส่วนผสมนี่มีอะไรบ้างครับ
อ่า มีมีโอเอ๋วมีถั่วแดงน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส
วุ้นด้วยใช่ไหมฮะ
อ่านี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่คือโอเอ๋วคล้ายๆวุ้นเนี่ย
อ๋อวุ้นวุ้นนี่เลยนะฮะ
อ่ะลองไหมล่ะลองไหมล่ะ
อ่านั่นโอ้ขอขอขอลองชิมสักสักสักชามหนึ่งนะครับ
เออถ้าว่าไม่คิดตังค์ล่ะของผมของผมฟรีฟรีฟรี
อ่า
ฟรี
ครับโหใส่น้ำแดงมาด้วยนะครับท่าทางน่ากินมาก
ฟรี
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
ตากล้องหมดติด อ๋ออร่อยครับ
อร่อยครับ ขอกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้จะเอากี่ถุงอ่ะ
อ๋อพูดเล่นพูดเล่นครับหนูครับนั่นคือคนนี้เดี๋ยวผมถือไปเลยนะครับ เนี่ย
ได้ได้เลยครับได้เลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับทานหน่อยไหมครับ รสชาติไม่เลวเลยนะครับ โอ้โห คราวนี้นะครับเป็นขนมอาโปงเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้นะครับหม้อเยอะมากเลยนะครับ หลายหม้อมากเลยนะครับ คนทำนี่แคล่วคล่องว่องไวมากเลยครับ คล้ายๆกับดีเจเลยนะครับ เนี่ย เหมือนดีเจเปิดแผ่นเลยนะฮะเออขอถามหน่อยนะครับ ถามได้ไหมครับรบกวนนิดนึงได้ไหมฮะเอ่ออาโปงนี่ก็คือ โก้หนูนี่คือคือชื่อของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
พี่ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำมาประมาณสิบปี
สิบปีแล้วเหรอฮะอืมท่าทางจะขายดีมากเลยนะครับ เนี่ยดูนี่ครับตั้งหลายหม้อเลยฮะเหลืออยู่สามอันเองนะฮะ อืมโอเคพี่ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ ไปไปดูอย่างอื่นต่อฮะขนมขนมเยอะแยะไปหมดเลย
ร้อยร้อยของร้อยของกินภูเก็ตร้อยร้อยของกินของกินภูเก็ตแล้งไม่แม้แต่ร้อยร้อยทั้งเพ มาเที่ยวภูเก็ตไฮเสร็จจากเที่ยวเลมาหาของกินกัน ชาว
โอ้โห แวะมาดูตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นเป็นปลาท่องโกทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ปาท่องโก๋ยุคปรับปรุงใหม่ค่ะ
เหรอฮะคิดได้ไงมันคิดได้ไงฮะเนี่ยอันเบ้อเร่อเลยนะฮะเนี่ยเอ่อมันมีสูตรอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็สูตรเดิมๆของภูเก็ตนะคะ แต่ว่าปรับปรุงให้มันใหญ่ขึ้น
เหรอฮะ
จ้ะ
อืม
ให้ทันสมัยขึ้นนะคะ
เหรอฮะมีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีแป้งสาลีอะค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขายดีไหมครับเนี่ย
ขายดีค่ะ
แล้วต่อไปคิดจะทำอันใหญ่กว่านี้อีกไหมครับเนี่ย
แค่นี้ก็กินทั้งครอบครัวแล้วค่ะ
เหรอฮะอันอันหนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
เหรอฮะโอ้ยไม่ไม่แพงเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาเวลาเวลาทานนี่เราต้องจิ้มกับไอ้นี่ป่ะฮะ
จิ้มสังขยาด้วยค่ะ สังขยาอร่อยสังขยาใบเตย
เหรอฮะ ผมขอลองลองหน่อยไหมฮะ
เอาเลยค่ะ ลองชิมได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ลองกันหน่อยนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวจัดให้ชิมใหม่
กรอบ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 ๆดีนะครับผมขออันเล็กหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวทานไม่ทัน
อิ่มนานเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทานหน่อยไหมครับ อืม เดี๋ยวผมต้องขอกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดินกลับมาซื้อนะครับ
ได้ค่ะกรอบนอกนุ่มใน
รสชาติไม่เลวเลยนะครับไม่เลวเลยธรรมดาขายอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ขายที่สะพานหินค่ะ
สะพานหินใช่ไหมฮะทุกเย็นใช่ไหมฮะอ๋อผมไปบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ผมไปบ่อย
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่สะพานหินนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนเลิกแล้วมาเจอกันตรงนี้
ค่ะขอบ
ไปครับท่านผู้ชมเดินตามผมไปอีก ที่เห็นตรงนู้นนะครับ คือซอยลมณีนะครับ เป็นซอยที่มีตึกอาคารสวยๆนะครับ สไตล์ชิโนโปรตุกีสนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากลองลองเดินเข้าไปชมกันดูนะครับท่านจะเห็นถึงความสวยงามและความเก่าแก่ของที่นี่นะครับ โอเคครับวันเรามาดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า อาหารอาหาร อาหารเยอะครับวันนี้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งอาหารพื้นเมืองของที่นี่นะครับ อันนี้คืออาหารอะไรครับเนี่ย
อ๋อไอ้นี้ไอ้นี้หอยจ้อครับ
หอยจ้อใช่ไหมฮะ และอะไรอะไรคืออะไรคือเกี๊ยนเกี๊ยนทอดครับ
อ๋อเกี้ยนเป็นชิ้นอย่างนี้ครับ พอชุบแป้งทอดมาออกมาหน้าตาแบบนี้ฮะ
มันจะต่างกับมันจะต่างกับหอยจ้อยังไงฮะ
หอยจ้อนี่มันจะใส่เนื้อปู เนื้อกุ้ง
อ่า
ครับ เนื้อหมู
ครับ
แล้วเราจะไม่ผสมแป้งไง
อืมเหรอฮะ
แต่ทีนี้เกี้ยนนั้นจะเป็นพี่คนนี้คนทำเชิญ
อ๋อเหรอฮะไหนสัมสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยครับ
ครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
อ๋อหอยจ้อกับกับเกี้ยนี่มันจะแตกต่างกันหรือว่าถ้าเป็นหอยจ้อเนี่ยก็คือแบบเออมันจะมีห่อด้วยฟองเต้าหู้ใช่ไหมฮะ
อ๋อฮะฮะฮะ
แต่ถ้าเป็นเกี้ยเนี่ยเราจะห่อด้วยเอ่อ
มันหมู
เอ่อมันหมูครับเป็นเป็นไขมันหมูครับแล้วชุบแป้งทอดอะไรแบบนี้ครับ
มัน เหรอฮะ อืมเหรอฮะ
แต่ว่าเกี๊ยนนี่มันส่วนมากมันจะมีแบบที่ภูเก็ตที่เดียว
อืม
อะไรแบบนี้มากกว่า แต่ว่าหอยจ้อนี่ก็ส่วนมากก็มีภาคกลาง แต่ว่า
อืม
หอยจ้อที่ร้านเนี่ยก็จะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่ามันจะมีเนื้อกุ้งเนื้อหมูและเนื้อปูผสมมาก
อ๋อ คือคือเต็มคำเต็มคำเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
มีน้ำราดมาใช่ไหมฮะ
อ่ามีมีมีน้ำจิ้มเกี้ยนครับ
น้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเกี้ยนแบบสูตร
อ๋อน้ำจิ้มเกี๊ยวเป็นน้ำจิ้มแบบแดงๆฮะ ไหนไหนแล้วดูน้ำจิ้มหน่อยฮะ
อ่าใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับน้ำจิ้ม
อืมเนี่ยฮะ
เขาก็จะเป็นแบบนี้แบบ
เดี๋ยวนะฮะตักขึ้นมาให้ดูนะครับนะน้ำจิ้มอย่างเงี้ยครับ
เป็นพริก เป็นพริกแห้งแล้ว
หวานหวานๆมาฮะ
ใช่ครับ
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆน้ำจิ้มทอดมัน
ใช่ครับ แต่ว่ารสชาติมันค่อนข้างจะจะเข้มข้นกว่าครับให้พี่เขาชิม
เข้มข้นกว่า อ๋อเหรอฮะ อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาไปชิมครับ
อ่าโอเคโอเคขอสัก
เอาเอาเกี้ยนเอาเกี้ยนไปด้วยครับเกี้ยน
อ่ะ
เอาน้ำจิ้ม
โอ้โห
จะได้รู้ว่ารสชาติ
ใจดีด้วยครับ ใจดีด้วย ลาดมาเลยครับลาดมาเลยครับแหมผมเกรงใจจังเลยฮะ
ไม่เป็นไร
เกรงใจไม่ใช่ฮะอีกหยิบอีกหน่อยได้ไหมฮะ เอาล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
ไม่เป็นไรครับ ผมชอบล้อเล่น
อ่า
เอาเอาน้ำจิ้มราดไปให้พี่เขาเลย
ได้เลยนะฮะ
ครับโหดูนะครับ
ไม้จิ้ม
เนื้อหมูเนื้อกุ้ง เนื้อปูเต็มเต็มคำเลยครับ
นี่เนื้อปู
น่าทานมากครับ อืม อร่อยครับแหมเกรงใจจังเลยมันไม่พอครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันหลังไปแวะไปอุดหนุนที่ร้านนะครับอืมอร่อยครับ อร่อยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับโอ้ยสบายจังเลยครับ พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามานั่งอยู่ในหน้าร้านร้านหนังสือนะครับ ร้านนี้นะครับเคยถ่ายทำในภาพยนตร์เรื่องม .3 ปี4นะครับ หลายๆท่านคงเคยดูนะครับเอ่อเป็นร้านที่นั่งสบายๆชิลๆนะครับ มีหนังสือให้อ่านมากมายนะครับ อยู่บริเวณถนนถลางนี่ครับ หลาย ๆ ท่านที่มาภูเก็ตนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ ผมก็จะนั่งรับประทานอาหารเนี่ยที่เขาให้มาฟรีเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราขอปิดเบรกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเบรกหน้ามาพบกันใหม่นะครับ มีรายการอื่นๆเยอะแยะเลยครับ ขอเบรกทานอาหารก่อนครับ
โอ้ย กับโลชินไข่กอมห่อหมกแขอื่นว่าลอกกินได้พรูโวย ตักผักเกล็ดไม่ต้องรีบโกย ให้พอเลือฮีทุยได้แกล็ดน้ำพริกกรุงเสียบแล้วข้องกินข้องกินภูเก็ตแรงไม่แม้อร่อยร่อยทั้งเพ